ล่าสุดค่ะทางแบรนด์ Unkuniya นะคะเขาได้มีการลงเบื้องหลังการทำชุด custom ให้กับน้องลิซ่าสำหรับคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยนั่นเอง oh my god เรียกได้ว่าเป็นชุดแบบระดับชาติจริงๆนะคะเนี่ยเขาใช้คำว่าชุดราตรีค่ะ ซึ่งชุดนี้นะคะทางแบรนด์ค่ะก็ระบุว่าชุดนี้ถูกสร้างขึ้นร่วมกับแนนนิสนะคะโดยประดับอย่างประณีตด้วยคริสตัล Swarovski กว่า สองแสน เม็ดค่ะ ทุกรายละเอียดสะท้อนถึงงานฝีมืออันวิจิตรของช่างฝีมือชำนาญจาก Unkuniya ซึ่งทุ่มเทเวลากว่า แปดร้อย ชั่วโมงเพื่อสร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอกนี้ให้สมบูรณ์แบบคริสตัลทุกเม็ดเปล่งประกาย สอดรับกับแสงและก็เงางดงามราวกับการโบกสะบัดอย่างสง่างามของธงชาติไทย การออกแบบนี้เปี่ยมด้วยความภาคภูมิใจถ่ายทอดอัตลักษณ์ความเป็นไทย สู่สายตาชาวโลกเป็นผลงานศิลปะที่สะท้อนทั้งคุณค่าของปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมและก็ความงามเหนือกาลเวลาของประเทศไทยอย่างแท้จริงค่ะป๊อด Unkuniya ส่งเข้าประกวดเป็นความภาคภูมิใจนะคะ ด้านหลังจะเป็นธงชาติไทย Swarovski ที่ใช้ก็จะเป็นสีแบบว่ามีสีแดงสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะเป็นสีเงินเงินประมาณนั้นนะคะ ทุกอย่างคือตั้งใจทำแล้วก็มีเบื้องหลังมาให้ได้ชม คือ Swarovski เนี่ยจะเป็นแบบโอ้โหเป็นแคตตาล็อกมาเลยอะทุกคนสวยมากค่ะเลิศจริง ดังนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับทางแบรนด์ด้วยนะคะ แล้วก็ดีใจค่ะกับทางแบรนด์ด้วยนะที่น้องลิซ่าของเราเนี่ยไว้วางใจนะคะ แล้วก็พี่แนนนี่สไตลิสต์ของเรานะคะ ก็ติดต่อมาให้ทำชุดค่ะเรียกได้ว่าเป็นงานระดับชาตินะคะ เป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทย ดังชุดนางงามของแท้เลยจริงๆค่ะ เพราะว่าแบรนด์นี้ก็คือขึ้นชื่อนะคะ เรื่องการทำชุด custom แล้วก็ต่างๆให้กับพี่ๆนางงามนั่นเองค่ะสมฐานะจริงๆค่ะเต้าลิสเลิศมากๆ อย่างไรก็ฝาก engage ให้ Unkuniya กันด้วยนะ